ตำข้าวปุ้นตำข้าวปุ้นจ้า
ของมักเอดินาเลยอันนี้
อืม
เป็นยังไง
เป็นจังได
แซ่บ
อุ้ย
ป้าอีหลีบ่อืมอุ้ยแซ่บถึงใจเนาะอืม
อือหือโอ้
อืม
เป็นไงฟินวะ
แซ่บ
แซ่บอีหลีบ่
ฟินฟินฟิน
อุ้ย
ฟินโอ้ย
หายใจคะแนนหายใจคะแนน
พันเก้าร้อย
พันเก้าร้อยป่ะอุ้ยอุ้ยนี่นี่เอดิน่าดาวห้ามพลาดเลยอันนี้โอ้โห
อันนี้รวมซีฟู้ด
นี่
ของหมัก
เรียกอะให้เอาเด็กกินข้าวกันดีละ
บ้า
อ๋อขอโทษขอโทษแน่บ่เห็นเอาบ่กินไหมล่ะอ๋ออ๋อบ่กิน
โอ้ โอ้เอ็น่าบ่กินโอ้เอ็น่าบ่กิน
ที่ยังผู้ขายว่ากินนะถ้าถ้าแลกลับบ้านถ้าแลน้ำแน่นอน
อ๋อ
น้องบอกว่าถ้าเอาวิ่งกลับบ้านเขาวิ่งตามแน่นอนอ่ะเดี๋ยวมาลองดูเมนูนี้อุ้ยเอ็น่ากุ้ง
อุ้ยมีทั้งกุ้งมีทั้งปลาหมึกมีทั้งหอยนะคะอันนี้ปูเขาแกะมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ
เดี๋ยวมาลองชิมดูเล็งใส่กุ้งหมดเลยนะทั้งสองเนี่ย
คือการแห้งของมาค่ะ
เดี๋ยวขอดูกุ้งหน่อยโอ้ยดูเดี๋ยวขอขอดูกุ้งเอน่าหน่อยนี่ครับอ่ะเดี๋ยวมาลองชิมดู
โอ้
เป็นยังไงเป็นยังไง
แซ่บหนักเลย
อุ้ย
บอก
แซ่บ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 
อุ้ยเออลองจิ้มลองจิ้มบ้าง
เออลองจิ้มมึงจิ้มน้อยๆมันสิเผ็ด
ลองจิ้มบ้างอือ
อืมเป็นจังไดเธอแซ่บบ่
อุ้ย
แซ่บเขาก็ต้องลองแล้วล่ะเขาเห็นเธอกินชักช้าอยู่ใหญ่ล่ะ
บอกตรงนะผมนั่งอยู่นี้ผมเห็นน้องกินผมยังหิวตามเลย
โอ้ย
โอ้ปลายกกินทั้งสี่เลยป่ะ
ป้า หัวกับบ่ยังค่ะโอ้ยกุ้งแม่น้ำจ้าทุกคนแล้วก็ราดกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
คำนี้เป็นยังไง
อืม
ปิ้นวะ
อืมทุกคนกุ้งสดมากน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาแซ่บมากเลยอ่ะ
นี่นี่เดี๋ยวผมให้ดู
มันไม่เผ็ดมากแล้วก็มันมีแบบความเปรี้ยวความเค็มอ่ะ
อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเป็นสูตรของทางร้านเลยนะ
อืม
แซ่บๆเลยดูปูนี่กับว่างเลยอุ้ยดูปูปู
อืม
เป็นไง
แซ่บ
โอ้
อืมซีฟู้ดรสมากจริงๆมันสดมาก
เริ่มอิ่มแล้ว
มันก็คั่วสีอิ่มอยู่ดอก
เฮ้ย เราต้องพักก่อนจังหน่อยแล้วก็มาสู่ต่อ
อ๋อแมนมันอิ่มมันอิ่มเลยแต่มันมีท้องครึ่งหนึ่งเพราะว่า
ให้จังได บ่ อ๋อแบ่งไว้ครึ่งนึง
ครึ่งหนึ่งแบ่งเอาไว้กินพิซซ่าขนมหวาน
โอ้
คือไผ่เนาะเธอคือฉันแห้งอ่ะเธอคือแบบเหมือนฉันขอดเธอออกมาเลยอ่ะ
อันนี้มัน เครื่องเขาอันนี้มัน
อ๋อนี่เครื่องเขาโอ้ย
อันนี้มันยังว่างอยู่
อ๋อ
เขานี่มันเต็มแล้ว
เขาเต็มแล้ว
แมนแล้วก็เหลือขนมหวานแล้วก็พิซซ่า
เหลือ โอ้ เอดิน่ามากยังที่สุดมือนี้
สุยะ
เอาเลือกเลือกไว้ตำบกฮง
ตำบักหุ่ง
โอ้ปาดเอดิน่าโอ้สวรรค์เอดิน่าเลยได้นี่
อุ้ยบราวนี่อุ้ยน่ากินทั้งนั้นเลย
โอ้โหดู
ชีสเค้กมันบ่นี่โอ้ เค้กช็อกโกแลตโอริโออันนี้เขามักเอดิน่าได้เนี่ย
ว้าวไอ้นี่นะมากินดอกไม้บ่ <laughs> ใส่หูเลยอุ้ยไผว่างามกดหนึ่งมาแน่
นี่
นี่ อ่า อุ้ย
อันนี้เขาเตรียมมาเป็นอันนี้จัดฉากเขาเอามาถ่ายรูปในหูเสย
<laughs> เฮ้ยสวยนะอ่ะหันหน้ามาดิ
งามปะ
นี่
บุษบาตาคมลายคมยาว
คมวายผมยาว
เค้กส้ม
จะเป็นบราวนี่ค่ะ จะเสิร์ฟคู่กับ
อุ้ย
อุ้ย
welcome drink นะ
อุ้ย
อุ้ย
คะ
อุ้ยเขาขอบใจเฮาเขาพาเขามา
ขอบใจให้ยังบ่
เออ
พอใจให้ฟ้าเข้ามานะ
เอ้ย
หักบ่ หักซ้ำใด
นี่
อุ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวอุ้ยของผู้ใด
ของนี่นะ อุ้ย
มาแล้ว
เมนอยู่บ่ของโตอยู่
อุ้ย
แม่ของเฮา
บ่
โอ้ยนี่เอาเอ็นะลองซิมเบิงซิมเบิง โอ้ยเป็นจังได
แซ่บ
แซ่บ
เธอคือบ่ใส่หลอดดูดเอาเลย
อืมมันไม่ทันใจนะ
นี่หลอด
โอ้เป็นยังไงฟินวะให้จักคะแนน
ไข่พันคะแนน
พันคะแนนโอ
พันคะแนน
ว่าเป็นเพื่อนชอบแตงโม
้ อ๋อดูดเลย
เสิร์ฟเป็นลูกเลยอ่ะ
ใช่อลังการมากทุกอย่างเลย
ใช่
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูน้ำมะพร้าวดาวก็มาเป็นลูกเลย
มาเป็นลูก
แล้วก็นี่น้ำสับปะรด
สับปะรดก็มาเป็นลูก
อยากกิน
เอ้ยเอาเอาลองมึงลองมึง
เมนูโปรดของเอดินาพิซซ่าคนน่ะมันสิแซ่บคือตำบักฮวงบ่เนาะ
เอ้ ย เอ อ เป็นยังไง
อืม
อุ้ย
อืม
อีหลีบอกเขาซิมมึงเนี่ย
อุ้ย
อีหลี
อีหลีบอก
อุ้ย ปาด
อีหลีบอก
บรรยายนะบรรยายนะเป็นยังไงนะ
แซ่บ
แซ่บโอ้
อืม
อืมแต่ว่า
แป้งนุ่มมากเลยและบางกรอบ
อุ้ย แววตาเขาว้าวมากเอาพี่เบียร์พี่ไผ่ลองกินเลย
ดูน้ำลายไหลแล้วเนี่ย
พี่
กินเลย
พี่เบียร์เลยพี่เบียร์เอ้ยพี่ไผ่เอาเลย
ฝั่งนี้นั่งดูแบบน้ำลายย้อยเลย แซ่บบ่
นี่
แบบ
โอ้โหเจอเอดิน่าป้ายยาไป
กินอันนี้นะบ่กินบราวนี่ดอกเนาะ
บอก
บอ
บ้า บ้า กินทั้งพิซซ่ากินทั้งบราวนี่กินทั้งแตงโม
เขาแนะนำเลยแหละถ้าอยากมาห้างนี่แหละเขามีทุกอย่างให้เลย
บอ บอ
เออสิกินหยังแน่มามื้อนี้มีหยังสิกินแน่
อู้หลายอย่างเลย
อ้าว
บอก
กินกุ้งเลยกินขนมเลยกินของหวานกินพิซซ่าเลยกินอย่างกินหมดเลย
บอโอ้
โอ้ถึกใจบ่ร้านนี่
ถูกใจ
เฮาอยู่ร้านใดนี่
เอา
กูหูซื้อ
บอ ติดอ่างเออ
อ่างเอออยู่ไสอยู่ไส
อยู่ใส่ผมบอ
อยู่ชลบุรี
เออ
เออ
ใครใครจะพามากก็ได้มาแวะได้เลย
เอออาหารเต็มสิบไหมเท่าใดอยู่นี่นี่
เออ
พัน พันสองร้อย
โบ
เต็มสิบไหมพันสองร้อยเลย โอ้